สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งมวล ล้วนไม่ควร ไปหมายมั่น จะสำคัญ วิปริต ผิดวิสัย กระทั่งเห็นเป็นตัวเป็นตนไป แล้วแยกได้ เป็นตัวกู ตัวสูมา แล้วเลยไป เป็นของกู และของสู แล้วจะจู่ ยึดว่าเลว หรือดีกว่า เกิดยินดี หรือยินร้าย ในเวลา สมปรารถนา หรือผิดหวัง คลั่งอารมณ์ บ้างร้อนใจ ดั่งไหม้ อยู่ในนรก บ้างสกปรก เมื่อได้กาม ตามทับถม แสนสนุกเวียนว่าย ในเลนตม หยุดหลงงม เมื่อเห็นชัด อนัตตา ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุข ความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้านี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคม 2567 ซึ่งเป็นเสาร์แรกต้นเดือน เดือนสิงหา เป็นเดือน <coughs> ถ้านับตาม รอบปีก็ ถือว่าอยู่ปลายปลายปีแล้ว <coughs> นะ สิงหานี่เป็น ลำดับที่ 8 ของปี นะก็เหลืออีก 4 เดือน ก็จะสิ้นปี แต่ว่า ในเรื่องราวของ พระภิกษุสงฆ์ เดือนสิงหาคมนี่ ก็ยังอยู่ในช่วง การพรรษา แล้วก็ <coughs> เป็นประจำทุกปี คณะสงฆ์ ทั่วประเทศเลยก็จะมีการอบรมพระนวกะ วันนี้จะได้นำเรื่องราวของ พระนวกะมากล่าวกับญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย อย่างเมื่อวานนี้คณะสงฆ์อำเภอ ควนขนุนศรีบรรพตและป่าพยอม ก็ได้จัด โครงการอบรมพระนวกะประจำปีขึ้น นะ ปีนี้ก็จัดที่วัดเขาโพรกเพลง ตำบลนาขยาด อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง เหตุที่จัด วัด ที่วัดเขาโพรกเพลงนี่เนื่องจากว่า พระอาจารย์มหาบุญฤกษ์ทิตปุญโญ ท่านเป็นเจ้าวาดและก็เป็นเจ้าคณะอำเภอป่าพยอม ก็เลยจัดที่วัดของท่าน เมื่อวานก็ได้รับเมตตา จากท่านเจ้าคุณพระประยัติวชิโรดม เจ้าคณะจังหวัดพัทลุง ก็ ชื่อหรือนามนี้ของท่านนี่ ก็บางท่านญาติโยมบางท่านนี่อาจจะ ยังไม่เคยได้ยิน หรือบางท่านก็พอได้ยินบ้าง แต่อาจจะยังจำไม่ได้ ก็เดี๋ยว คิดว่า ต่อไปญาติโยมคงจะจำได้ <laughs> นะเดี๋ยวชื่อของท่านก็จะปรากฏ ในเวลา งานต่างๆหรือเวลาท่าน เดินทางไปกิจนิมนต์ที่ไหน ก็จะมีการกล่าวขานนามของท่านบ่อยๆพระปริยัติวชิโรดมนะเจ้าคณะจังหวัดปัจจุบัน เมื่อวานก็มีการบรรยายเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะได้รับความรู้ จาก ท่านพระอาจารย์มาปรีชาภูริพัฒโธเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเรื่องพระไตรปิฎก ตาม <coughs> ตารางการอบรมนี่ แล้วภาคบ่าย หลังจากฉันภัตตาหารเพลแล้วภาคบ่ายที่ก็จะมี ใน ส่วนของการปฏิบัติให้ความรู้ด้วย ปีนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องของ การกรานกฐิน ผ้ากฐิน เพราะเหตุว่า ทุกๆปีที่ผ่านมานี่ยังมีบางวัด ก็ยัง ปฏิบัติเรื่องของผ้ากฐินไม่ถูกต้อง 100% เมื่อวานก็เลยมีการทำความเข้าใจและก็ ปฏิบัติให้เห็นเป็นแบบอย่างที่ถูกต้อง มีพระอาจารย์หลายรูปท่านมา เมตตาให้ความรู้ พระครูวิจิตรกิจจาภรณ์เจ้าคณะอำเภอศรีบรรพต เจ้าวาดวัดโคกโดน พระครูวิสุทธิปริยติคุณ เจ้าคณะตำบลแพรกหา เจ้าวาดวัดควนแพรกหา พระครูวิมลปริยัติการ เจ้าคณะตำบล พันแต่วัดทะเลน้อย แล้ว พิธีปิดโดย รองเจ้าคณะจังหวัดก็คือพระมหาเชยศักดิ์สุนทรธรรมโม เนี่ย เรื่องราว เอาละวันนี้จะได้นำธรรมะที่เกี่ยวกับ การบวชแล้วก็พระนวกะ มา พูดคุยกับญาติโยมท่านผู้ฟัง การบวชเป็น พระหรือบรรพชิต เรียกว่าผู้ออกจากเรือน แตกต่างจาก การครองเรือนหรือคฤหัสถ์ ในเรื่องอะไร หมายความว่าคนเราเมื่อออกบวชนี่ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม พฤติกรรมที่ว่าก็คือกายวาจาใจ ปกติเราเป็นฆราวาสญาติโยม หรือว่าชาวบ้านนี่ก็จะใช้ชีวิตแบบ ตามใจตัวเองมากหน่อยหมายถึงว่าตามใจ เรื่องกายเรื่องวาจา แต่พอมาบวชแล้วนี่ เหมือนกับว่ามีกรอบของพระวินัยเป็นตัวบังคับอยู่ แต่คำว่าบังคับนี้ไม่ใช่บังคับให้เครียดนะ บังคับเพื่อการฝึกหัด บังคับร่างกายแล้วก็ได้ฝึกหัดจิต แต่ โดยธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ย ก็จะมีสามัญสำนึกหรือจิตสำนึกที่ดีในการทำความดีอยู่แล้ว แม้ไม่ได้บวชพระก็มี สำนึกของความเป็นมนุษย์อยู่แล้ว แต่พอมาบวชพระ ก็มี กิจวัตรที่ต้องทำเป็นประจำจึงมีลักษณะของความเป็นสมณะเพิ่มขึ้น เช่น การแสวงหาอาหารมาบริโภค เรียกกันว่า บิณฑบาต สมัยก่อนก็เรียกว่าโปรดสัตว์ การบิณฑบาตนี้เป็นกิจวัตรที่ภิกษุต้องทำ เพราะว่าไม่ได้ประกอบอาชีพที่มีรายได้ หรือไม่ได้ปรุงหุงหาอาหารเอง ต้องอาศัยศรัทธาญาติโยมหรือชาวบ้าน เป็นผู้ ให้ทานหรือถวายหรือทำบุญ เนี่ยกิจวัตร เมื่อกลับมาอยู่ที่วัด งานของพระภิกษุผู้บวช ก็ไม่มากอะไร ก็กวาดลานวัดดูแลเสนาสนะ ตามที่ วัดหรืออารามนั้นๆอาจจะเล็กบ้างใหญ่บ้าง ก็สุดแท้แต่ว่าทำหน้าที่ในการดูแล ปัดกวาดเช็ดถู แล้ว แบ่งเวลาในการทำวัดสวดมนต์ แต่ละวัดอาจจะไม่เหมือนกัน บางวัดอาจจะทำตั้งแต่ตอนสี่หัวรุ่งตีห้า บางวัดอาจจะทำสายๆหรือว่าบางวัด อาจจะทำทั้งเช้าทั้งเย็นเป็นประจำทุกวัน ไม่ว่าในพรรษาหรือนอกพรรษา แล้วหน้าที่ของพระเมื่อบวชเข้ามาก็ต้อง ปฏิบัติต่อพระ ผู้บวชก่อนหรือพระที่แก่พรรษากว่า โดยเฉพาะการอุปถากอุปัชฌาย์อาจารย์ การเล่าเรียนพระธรรมวินัย การเล่าเรียนพระธรรมวินัยนี่จำเป็นและสำคัญมากเรื่องของปริยัติ โดยเฉพาะ ทุกๆปี ก่อนออกพรรษาก็จะมีการสอบนักธรรม นะ ปีนี้นี่อาตมาก็เหมือนเดิมไปสอนที่วัดเขาอ้อ นะทุกๆปีที่ผ่านมาก็ไปสอนที่วัดเขาอ้อ นะบางพื้นที่นี่เขาก็จะรวม ที่สอนวัดใดวัดหนึ่ง โดยมากจะเป็นวัดที่เป็นจุดศูนย์กลาง พระคุณเจ้าจากวัดต่างๆก็มาเรียนร่วมกัน มี พระอาจารย์ ที่มีความรู้ไปถ่ายทอดบรรยาย หรือว่าสอนนักธรรม ในพรรษา นอกจากนั้นนี่เรื่องของการเรียนแล้วก็ การฝึกตนด้วย การฝึกตนนี่ ขึ้นอยู่กับความเพียรของแต่ละรูปแต่ละท่าน แต่สำคัญก็คือ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนั่นแหละเพราะนวกะแปลว่าใหม่ เมื่อเข้ามาใหม่ก็ต้องเรียนรู้วิธีการแล้วก็ต้องฝึก หลังจากทำได้อย่างต่อเนื่องก็จะมีอานิสงส์หรือผลของการบวชที่เกิดขึ้น ประการแรกที่เห็นได้ชัด สำหรับทุกคนนะ คือจิตมันได้เผาผลาญกิเลส อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นว่า ตอนที่เราเป็นฆราวาสญาติโยมเรามีโอกาสที่จะทำตามใจกายวาจาใจทุกอย่าง หลายๆอย่าง อาจจะไม่ทุกอย่างแต่หลายๆอย่าง สามารถทำตามใจได้ แต่เมื่อเข้ามาบวชมีพระธรรมวินัย เป็นสิ่งที่ต้องประพฤติ ก็จะทำให้เราขูดเกลาหรือเผากิเลส ก็จะได้บุญได้บารมีเพิ่มขึ้นในส่วนนี้เป็นอานิสงส์ นอกจากได้อะไรอีกได้บุญแล้วเนี่ยก็คือ แม้แต่ญาติพี่น้อง หรือว่าพระศาสนาก็ได้พึ่งพาคนที่เข้ามาบวชนั่นแหละ ฉะนั้นบางคนบางท่านบอกว่า มีเวลาบวชแค่3 เดือนหรือว่าแค่1 พรรษา แต่อานิสงส์ท่านก็ได้ฝากไว้ให้กับพระศาสนาเหมือนกัน นะถ้ากับต่ออายุไปนะเท่ากับวันเวลาที่ท่านบวช นะระหว่างที่บวชก็มีการพิจารณาภาวนา ปัจเจเวกปัจจัยทั้ง4ไม่ว่าจะเป็นจีวรเครื่องนุ่งห่ม อาหาร กุฏิเสนาสนะที่อยู่อาศัย หรือถ้าหากว่า เจ็บป่วยหรืออาพาธ เจ็บไข้ไม่สบาย พิจารณาตัวยาเภสัช เนี่ยทุกอย่างก็ เรียกว่าต้องพิจารณาทั้งหมด แต่ระหว่าง ที่เป็นพระ ความสำคัญของอิริยาบถก็เพิ่มขึ้น สมัยเป็นฆราวาส เรา อาจจะไม่ได้ใส่ใจการยืนการเดินการนั่งการนอนการกู้แขนเหยียดขาเหลียวหน้ามองหลัง แต่พอเป็นพระนี่ ต้องอยู่ในอาการสำรวม หรือมีสติระลึกรู้ อยู่ตลอดเวลา นะ ถามว่าระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วมันได้อะไร ก็คือได้ดูจิตได้เห็นใจตนเอง ว่าเวลานี้กิเลสตัวไหนมันเกิดขึ้น บุญอะไรที่มันเกิดขึ้น ในความหมายของพระศาสนานี่การที่ให้เราดู กายดูใจนี่เพื่อเห็นความทุกข์ เห็นความทุกข์เกิดเห็นความทุกข์ดับ เห็นพระไตรลักษณ์ เห็นคุณของพระรัตนตรัย เนี่ยประโยชน์มันเกิดขึ้นตรงนี้ แล้วถ้าเห็นสูงสุดคือเห็นการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ที่สุดคือ มองเห็นพระนิพพาน จะอยู่ใกล้หรือไกลก็ สุดแท้แต่ละคนแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่ามองเห็นตรงนี้ นี่คืออานิสงส์มันเกิดแล้ว นะ ทำมากสั่งสมมาก นะ เห็นเบญจขันธ์ร่างกายของเราเป็นไตรลักษณ์อนิจจลักษณะทุกขลักษณะ อนัตตลักษณะ นะเรียกว่าเห็นเบญจขันธ์ ก็บวชไป ในระหว่างที่บวชการพรรษานี่แม้ว่าเราจะตั้งใจแล้วว่าจะลาสิกขาวันไหนวันที่เท่าไหร่ หรือออกพรรษา แต่ตอนบวชอยู่นี่อย่าเพิ่งไปคิดถึงวันสึก เปรียบเสมือน คนโบราณก็เปรียบเทียบดีเหมือนกัน <laughs> ว่า พระนวกะหรือพระใหม่ที่บวชเข้ามาแล้ว บางคนบางรูปบางท่านนี่ เนี่ย รู้สึกว่า มันอึดอัด มันขัดใจทำอะไรหลายหลายอย่างไม่ได้ดังใจ ก็เลยเปรียบเสมือนนกที่เขานำมาขังกรงไว้ ทีนี้พอช่วงท้ายพรรษานี่ นกเหล่านั้นก็จะดีใจเหมือนจะได้ออกจากกรง แต่ว่า พระอาจารย์ ท่าน ที่มองเห็นตรงเนี้ยท่านก็สอนว่าอย่าเพิ่งไปคิดอนาคต พยายามอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าเราจะเป็นนกหรือเป็นพระที่อยู่ในกรง ก็ขอให้ทำใจให้สงบ <laughs> ทำหน้าที่ คนแต่เด็กก็เร่งว่าแป๊บเดียวใน3 เดือน รุงกรรมรุงกรรมรุงกรรม <laughs> ถ้าใจมันอึดอัดอยากจะออกพรรษาเร็วๆเนี่ย ก็ให้คิดว่า เนี่ยเดี๋ยววันเดี๋ยวคืนเดี๋ยววันเดี๋ยวคืนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้ว แต่อย่าไปคิดว่า อย่าไปวางแผนว่าจะทำนู่นทำนี่เอาปัจจุบันดีที่สุด นะ เพราะว่าเพศภาวะของความเป็นภิกษุ มันต้องมีสติรู้อยู่กับปัจจุบัน นะสำคัญมาก นะ การอบรมก็คือการทำให้ เห็น กิเลสนั่นแหละที่บอกแล้วนะอบรมนวกะ เพราะว่าจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าการจะเป็นพระนั้นมันไม่ใช่ง่าย นะมีอันตรายอยู่รอบด้าน นะที่ตรัสเอาไว้ในนักธรรมเหมือนกัน อันตรายของภิกษุใหม่ แต่ในที่นี้นี่แม้แต่เก่าก็บางครั้งบางข้อก็อันตรายเหมือนกัน มีอะไรบ้างท่านผู้ฟังอันตรายของพระภิกษุ อดทนต่อคำสั่งสอนไม่ได้ เบื่อต่อคำสอนขี้เกียจทำตาม อันนี้จะพบว่ามีทุกยุคทุกสมัย ถ้าเราเห็นในตามสื่อปัจจุบันนี้ยิ่งดูง่าย สื่อโซเชียลที่ไหน พระมีปัญหานี่ก็จะ ออกข่าวแล้วให้เห็น ทีนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนในการเข้ามาฝึก มันต้องฝืนพอฝืนเหมือนถูกบังคับมันก็มีพยศ แม้แต่ม้าไม่ได้ช้างม้าวัวควายที่เขานำมาฝึก มันก็มีการพยศ ขี้เกียจทำตาม คนก็เหมือนกัน ตรงนี้แก้ได้ ธรรมะที่มาแก้ในเรื่องของความเบื่อหน่ายต่อคำสอนหรือขี้เกียจทำตามนี่ก็คือขันติ ขันติคือความอดทน ความอดทนนั้นมีหลายอย่างนะ ทนต่อความลำบากทางร่างกาย ทุกขเวทนาต่างๆ บางวันนี่แดดออกบางวันก็ฝนตก เปียกบ้างร้อนบ้าง ทางกาย ก็ต้องทน อดกลั้นเอาไว้ ทนต่อความลำบากตรากตรำเพราะนั้น แต่จริงๆแล้วพระ อาจจะไม่ได้ตรากตรำเหมือนฆราวาสญาติโยมที่ต้องทำมาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ต้อง ใช้แรงงานแต่พระไม่ได้ใช้แรงงานมากแต่ยังไงก็ต้องทนในบางเรื่องเหมือนกัน ตรากตรำในบางเรื่องเรื่องที่เราไม่คุ้นเคยและไม่ถนัด ตอนมาบวช ทนต่อความเจ็บใจ ปกติในพรรษานี่ จะมีจำนวนพระภิกษุเพิ่มมากขึ้น จากเมื่อก่อนบางวัดอาจจะอยู่กันไม่กี่รูป แต่ทีนี้พอมาอยู่กันหลายรูปนี่อาจจะมีกระทบกระทั่งกัน เนี่ย บางทีก็ต้องทนต่ออารมณ์ที่มากระทบ บางครั้งคำพูดนี่ ถ้าเราไม่ตอบโต้เรื่องมันก็จบ แต่พอตอบโต้บางทีมันก็ไม่จบเรื่องมันยาวออกไป คนโบราณเขาเตือนเอาไว้ดีว่ารักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ คำว่า รักยาวให้บั่นหมายถึงว่าถ้าอยากให้ สงบ หรือว่า ไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรที่มันมาเป็นอารมณ์ ให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจหรือ เกิดโทสะความเจ็บใจขึ้นมาก็บั่นทิ้งไป แต่ถ้าจะมีเรื่องยาวๆไปก็ สร้างเรื่องขึ้นมามันก็ไม่จบ <laughs> ต่อเรื่องไปเรื่อยๆเหมือนหนังละครภาพยนตร์ใช่ไหม เรื่องไหน นักแสดงเล่นดีแสดงดีเรื่องราวมันก็ต่อไปหลายภาค แต่มันไม่สนุกนะ <laughs> ละครหนังมันอาจจะสนุกแต่ชีวิตจริงมันไม่สนุก เพราะยิ่ง ต่อเรื่องราวไปเรื่อยๆมันก็ไม่จบเหมือนคนมีเรื่องมีราวกัน บางครั้งก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลจ้างทนาย เสียทรัพย์เสียเวลา เสียอารมณ์ เป็นทุกข์ แต่เรื่องการนินทาเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาของโลก ไม่ว่าเราจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเขาก็นินทาทั้งนั้น เว้นการตอบโต้ได้ก็หยุดการทะเลาะเบาะแว้ง ในทางพระพุทธศาสนานี่ พระอรรถกถาจารย์ท่านเคยแยกเอาไว้เรื่องของความอดทน คือความอดกลั้น อย่างที่บอกแล้วเนี่ยอดกลั้นทางร่างกาย แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าญาติโยมได้ยินได้ฟังเรื่องราวพุทธประวัติ อธิวาสนขันติ ทรงอดกลั้นทุกขเวทนาอาพาธทางร่างกาย ปักขันธิกาพาธใน ตอนที่พระองค์ทรง เรียกว่าเจ็บป่วย หรือไม่สบาย ทรงพระประชวรนะถ้าพูดราชาศัพท์ ก็ทรงใช้ความอดทนในข้อนี้เหมือนกัน นะเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วทำอย่างไรได้ก็ต้องอดทน เนี่ยในทางโลกและทางธรรมก็ต้องอดทน เรื่องของวาจาผู้อื่น เอาทีนี้เมื่ออดทนแล้วเนี่ย ก็จะ มีธรรมะเกิดขึ้น ก็คือ ต่อไปเราจะทนได้มากขึ้น นะ เมื่อทนเรื่อง เล็กๆน้อยๆได้เรื่องราวใหญ่ๆเราก็ ทนได้มากขึ้น อย่างเมื่อสักครู่ยกตัวอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม ที่ประชวรด้วยโรค ปักขันธิกาพาธ แม้เวทนาจะค่อยๆแรงกล้าขึ้น แต่พระองค์ก็อดทน เมื่อทนไม่ได้นี่ก็ต้องอาศัย หมอมาช่วย ในครั้งพุทธกาลนี่ หมอชีวกโกมารภัจ ถวายโอสถรักษา นะ เนี่ยหมอท่านก็ มีความรู้มีความสามารถเรื่องยา ท่านก็ให้การรักษา นะ <coughs> แล้ว โรคก็บรรเทาลงไป นะ แต่ว่า สุดท้ายนะที่สุดของพระองค์ก็ต้องปรินิพพาน แต่ก่อนที่จะปรินิพพานก็ได้เห็นทุกขเวทนา แต่มันมีข้อให้เราได้คิดอย่างหนึ่งว่า พระอรหันต์ หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สิ้นกิเลสแล้ว แม้จะมีความทุกข์ทางกายแต่พระองค์ก็ไม่รู้สึก ว่าเป็นทุกข์ของพระองค์ เพราะมี สติรู้เท่าทันว่ามันเป็น ธรรมชาติธรรมดาของสังขารร่างกายมันเป็นอย่างนั้น ไม่มีความยึดมั่น ในร่างกาย แม้มันจะมีความเจ็บปวดแต่ไม่ใช่ความเจ็บปวดของพระองค์ เพราะบรรลุแล้วเข้าถึงธรรมแล้ว เราท่านทั้งหลาย ที่ยังมีกิเลสอยู่บางทีพอเจ็บไข้ไม่สบายหรือมีความทุกข์ แม้จะใช้ความอดกลั้นแต่มันก็ยังรู้สึกว่ากูเจ็บอยู่ดี <laughs> เคยเล่าแล้วว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งไปที่โรงพยาบาล ได้ยินเสียงคนป่วยแกทนไม่ได้ แกเที่ยวด่าหมอด่า คนโน้นคนนี้โวยวาย <laughs> นั่นแสดงว่า ไม่ได้ใช้ความอดกลั้นในทางธรรม เลยผรุสวาทออกมาอย่างนั้น แต่ถ้าเข้าใจก็จะนำมาใช้ได้ธรรมะข้อนี้ อีกคำหนึ่งที่ใช้กับขันติก็คือสุรจัก สุรจักแปลว่าความเสงี่ยม คนที่เสงี่ยมก็จะเป็นคนที่เรียบร้อยน่าดูน่าชม เสงี่ยมนี่ ขันติสุรจะเป็นการ ทำบุคคลให้งาม เนี่ย อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้นานแล้วปัจจุบันยังนำมาใช้ได้ท่านว่า เรื่องของความเสงี่ยม ใครพบใครเห็นเขาก็สบายใจ เราเองก็ แรกๆมันอาจจะฝืน มันอาจจะทรมานเหมือนกันในการอดกลั้นหรือ ใช้ขันติกับความเสงี่ยมนี่ แต่เมื่อทำจนเป็นอุปนิสัยแล้วต่อไปเราก็จะเป็นคนที่ มีขันติสุรจะ ได้เป็นเรื่องปกติ จะเป็นคนที่ รื่นรมจิตใจเย็นสบาย คนอยู่ใกล้ก็สบายใจ นะ ไม่โวยวายไม่ทีโพยทีพาย นะเนี่ย อ้าว สรุปอีกครั้งหนึ่ง พระใหม่ <coughs> ที่ต้องฝึกไม่ว่าใหม่หรือเก่านะท่านฟังถ้ายังอดทนไม่ได้ก็ต้องฝึกเรื่องของความอดทนอดกลั้น ถ้ามันมีก็อย่าแสดงออกมานะหรือว่าถ้าทนไม่ได้แสดงออกมาก็อย่าให้ถึงขั้นรุนแรง นะ เพราะว่าถ้ามันแสดงออกมาแล้วแสดงว่า มัน เหมือนอะไร เหมือนกับ ขออภัย สัตว์เลี้ยง สุนัขที่มันหลุดออกมาแล้ว มันก็ไปกัดคนนู้นคนนี้ <laughs> ถ้ามันหลุดมาแล้วเนี่ยก็ต้องระวังไล่ตามไม่ทันจับให้ทัน แต่ที่สำคัญคืออย่าให้หลุดออกมาแล้วมันก็สงบระงับ พระพุทธเจ้าเคยเปรียบเทียบเหมือนกันสัตว์ที่นำมาฝึก ได้หลายชนิดใช่ไหม เสาเขื่อนเครื่องตรึงจิต หรือว่าเสาหลักที่ผูกสัตว์ไว้ ใช้โซ่ใช้ตรวนใช้เชือกผูกเอาไว้ ผูกนกบ้างผูกสุนัขจิ้งจอกบ้างผูกจระเข้บ้าง ให้มัน อยู่กับที่เหมือนจิตให้มันผูกอยู่กับที่ แล้วเรื่องราวเรื่องหนึ่ง ที่พระสงฆ์ หรือว่าพระท่านชอบนำมาพูดมาบรรยายมากล่าวถึง ตอนที่พระอานนท์ กับพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาต แล้วนางมาคันติยาเนี่ยจ้างคนมาด่า จนที่สุดพระอานนท์ทนไม่ได้ กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าหนีดีกว่า <laughs> ไปอยู่ที่อื่นว่าคนขี้ด่าไปเมืองนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะไปไหนละอานนท์ ไปโน่นเขาก็ตามไปด่าอีกจะทำอย่างไร พระอานนท์ก็กราบทูลว่าหนีต่อไปอีก แล้วถ้าหนีอย่างนั้นไม่ต้องหนีกันตลอดชีวิตหรือ <laughs> พระเจ้าบอกว่าเหตุเกิดที่ไหนให้มันดับที่นั่น แต่บางทีเราไปต่อยปากคนด่าไม่ได้นะ ให้มันดับ เราไปต่อยปากหรือว่าไป มีเรื่องมีราวก็ไม่จบอีก แต่หมายถึงว่าดับที่หูของเราเนี่ย เมื่อได้ยินคนมาด่าว่า หรือว่าใส่ร้ายป้ายสี ก็เฉย นะ เฉยอดทน เนี่ย พึงชนะ ความโกรธด้วยความไม่โกรธ นะ เนี่ยเรื่องที่เคยยกตัวอย่างบ่อยๆ หรือว่า <coughs> เรื่องราวของ คนคนหนึ่ง ที่ไป ทำร้ายร่างกายพระสารีบุตร นี่อันนี้ไม่ใช่แค่ว่าด้วยวาจานะ ถึงขั้นทำร้ายเลย อยากจะทดลองว่า พระนี่มีดีจริงหรือเปล่า เห็นพระสารีบุตรบิณฑบาตอยู่ ก็ ใช้ยังไงอ่ะเรียกว่าเอามือไปทุบหลังท่านทุบแรงด้วยนะ <laughs> พระสารีบุตรนี่ท่าน ไม่ได้แสดงอาการเคี้ยวโกรธอะไร นะ ท่านก็เดินต่อ บิณฑบาตต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีนี้ คนนั้นเป็นพราหมณ์นะ พอเห็นพระสารีบุตรไม่โต้ตอบอะไรก็ รู้สึกผิดขึ้นมา แล้วร่างกายเกิดความเร่าร้อน ไม่สบายใจ ที่สุดก็สำนึกผิด แล้วไปกราบเท้าขอโทษท่าน ขอขมา เนี่ยพระสารีบุตรก็ ยกโทษให้ นะ โทษให้ จากนั้น พระสารีบุตรก็ถามว่าแล้วเมื่อสักครู่นี้ท่านทุบหลังเราทำไม พราหมณ์คนนั้นก็บอกว่าต้องการทดสอบ <laughs> ทดสอบปนี้ไม่ค่อยดีเหมือนกันท่าน ทดสอบในการทุบเนี่ย เป็นเราท่านนี่ใครมาทุบนี่ก็คงจะไม่พอใจแน่ เพราะเราอาจจะไม่ได้ฝึกความอดทนในส่วนนี้มา ต่อให้ฝึกมามันก็ไม่พอใจอ่ะ เพราะมนุษย์เราเนี่ยต้องการเหตุผล แม้แต่พระสารีบุตรท่านก็ต้องการเหตุผลเหมือนกัน พราหมณ์คนนั้นก็บอกว่าต้องการแค่ทดสอบ พระสารีบุตรเลยบอกว่ายกโทษให้ พอพระสารีบุตรยกโทษให้พราหมณ์คนนั้นก็เกิดศรัทธา ในน้ำใจของพระสารีบุตรขึ้นมา แล้วนิมนต์ท่านไป รับภัตตาหารที่เรือน เนี่ยญาติโยมท่านก่อน ชีวิตของคนเราก็ เราบอกไม่ได้หรอกว่าวันหนึ่งวันหนึ่งข้างหน้าเราจะไปพบใครบ้าง คนดีคนไม่ดี คนที่เข้ามาทดสอบโดยตรงหรือว่าเหตุการณ์มันพาให้เกิดการทดสอบจิตใจขึ้นมา เราก็ต้องรู้เท่าทันอารมณ์ อดทนอย่าให้ความโกรธเกิดขึ้น เรื่องความโกรธนั้นในทางธรรมก็เรียกว่าถ้าเป็นพระอนาคามีนี่ สามารถจะ ละ ความโกรธได้ นะ พระอนาคามี แต่พระอรหันต์นั้นละได้หมดทุกข้อแล้ว นะ แล้วเรื่องราวนี้นี่พระภิกษุเขาก็นำไปกราบทูลพระพุทธเจ้า เนี่ยพระองค์ก็ทรงแสดงธรรม ตรัสว่าคนเราไม่ควรจองเวรกัน พราหมณ์ไม่ควรทำร้ายพราหมณ์พราหมณ์ในที่นี้ก็คือนักบวช นักบวชผู้ ถือศีลปฏิบัติธรรมไม่ควรทำร้ายกันนะ แล้วก็พราหมณ์ที่ถูกทำร้ายก็ไม่ควรโกรธว่างั้น นะเนี่ยสำคัญมาก ท่านเวลา เอาญาติโยมเวลาหมดแล้ว <laughs> พูดเพลินนี่ก็ เอาละ จบง่ายๆสั้นๆแล้วกันขอให้ท่านมี ความสุขมีความเจริญใช้ธรรมะในหลายๆข้อเลย วันนี้พูดเรื่องของความอดทนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาต่อใหม่